ครับ สวัสดีครับพบกับผมอีกเช่นเคยครับ กับนักเตะของเรานะครับ วันนี้ผมจะพามาเปลี่ยนนะครับ ตำแหน่งนะครับ โดยสมมุตินะครับ จะเปลี่ยนตำแหน่งเขาเผื่อเป็นกลางรุกกลางรับ หรือว่าเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับเป็นมิดฟิลด์ตัวรับอย่างเงี้ยนะครับ ได้นะครับ มาดูนะครับในแผนผมเล่นระบบ 4-2-1-3 ครับ นะครับ ก็คือ มีตัวนะครับที่มันเป็น 4 กองหลัง 4 ตัวนะครับ กองกลาง 2 ตัวก็คือ มีเปดดี้นะครับเป็น CMF กับ DMF ของชัวเมนดี้นะครับ ส่วน 1 ตัวนี้คือเป็นของเมสซี่นะครับ เป็น AMF นะครับ ส่วน 3 แนวรุก 3 ตัวเป็นเนย์มาร์เลวานดอฟสกี้แล้วก็ลาฟินยานะครับ ที่มันขึ้นเป็น 4-2-1-3 บางคนอาจจะเอ้ยทำไมไม่เป็น 4-1-2-3 มันไม่ใช่นะครับ ดูนะครับ จากเราจะเปลี่ยนเป็น ลองมาเปลี่ยนเมสซี่นะครับ ดูมาเปลี่ยนนะครับ มันจะเปลี่ยนเป็นระบบใหม่ไหมนะครับ ถ้าเปลี่ยนเมสซี่เป็นตัวนี้นะครับ ค่าพลังมันก็จะลดเหลือ 77 นะครับ มันก็จะเป็น 4-3 เห็นไหมครับ ตรง มุมขวานะครับ formation นะครับ เป็น 4-3 ทันทีเลย แต่ค่าพลังมันลดนะครับ collective state ก็ลดเหมือนกันเหลือ 2,679 นะครับนะเราลองเปลี่ยนเมสซี่กลับคืนนะครับ เปลี่ยนเมสซี่กลับคืนเป็นเนี่ย ค่าพลัง 100 นะค่าพลังก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ stat ทีมก็จะเพิ่มเหมือนกัน ระบบทีมก็จะเป็น 4-2-1-3 นะครับ ลองเปลี่ยนเปดดี้ให้เป็นตำแหน่ง AMF เหมือนเมสซี่ดูสินะครับ เปดดี้นี่เต็มเลยนะครับ เล่นได้ 2 อย่างเลยนะครับ ทั้งรุกทั้งเป็นมิดฟิลด์นะครับ เนี่ยมันก็จะเป็น 4-1-2-3 ทันที เห็นไหมครับ จาก 4-2-1-3 ก็จะเป็น 4-1-2-3 นะครับ โดยใช้ตัวรับตัวเดียวคือชัวเมนดี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ครับพลังเปดดี้อย่างนี้ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเปลี่ยนนะครับ ถ้าใครชอบแบบไหนก็แล้วแต่เปลี่ยนจะเปลี่ยนนะครับ มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ลองเปลี่ยนเนย์มาร์ดูนะครับเนย์มาร์เอาเป็น นี่เลยครับ SS เลยนะครับ มันก็ยังจะเป็น 4-2-1-3 เหมือนเดิมนะครับ ลองเปลี่ยนลาฟินยาดูอีก ลาฟินยาถ้าเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้ค่าพลังก็จะลดเหมือนกันนะครับโดย 88 นะครับ แต่โดยตำแหน่งธรรมชาติของเขาไม่ได้เล่นตรงนี้นะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับผมก็สอนการเปลี่ยนตำแหน่งนะครับ ของตัวผู้เล่น นะครับ เปลี่ยนตำแหน่งของตัวผู้เล่นนะครับ player นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ